รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่อายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการตัวแม่
แย่บันเทิงค่ะ
โอ้โห
ไม่ไงตัวแม่ไม่มีตัวแม่ไม่ได้อยู่แบบเป็นเป็นที่เป็นตัวลูก
ตัวแม่ไม่มาอีกแล้ว
ใช่
วันนี้เป็นเกียรติอีกแล้ว
คือตัวแม่ยังกินไม่อิ่ม
ยังกินไม่อิ่ม
ใช่
ต้องลากไปกินหลาย ๆ จังหวัดหลาย ๆประเทศเออ
อะไรประเทศนะฮะก็เลยแบบว่าเดี๋ยวอยู่กินต่อสักพักหนึ่งก่อน
นะฮะ ตอนนี้ก็ได้มีโอกาสกลับมาแหย่บอลลี่เหมือนเดิมนะครับแหย่จิ๋มเอ้ย
ถูกต้องนะคะ
แหย่แม่จิ๋มเนี่ยหรือว่าพี่จิ๋มเนี่ย
เดี๋ยวดิฉันยังไม่ได้สวัสดีคุณเลยสวัสดีค่ะ
โอ้โห กลับแทบตักตรงนี้ ยินดียินดีนะครับมาเจอกันกับบอลลี่นะครับกับผมไผ่หนึ่งวันนะฮะตรงนี้นะครับกับรายการตัวแม่แหย่บอลลี่
แดดบันเทิงค่ะนะฮะแล้วก็อยู่กับบอลลี่สตรีแอดวานแอบหวานซันเปรี้ยว
เออแหย่บอลลี่ โอ้โหนะฮะแต่ละวันที่มาจัดกันเนี่ยชุดแต่ละอย่างเนี่ยนะฮะนับวันนี้ยัง
เดี๋ยวนี้
สุดยอดลอดท้องช้างจริงๆนี้
วันนี้ นี่มันปีใหม่แล้วใช่ไหม
ปีใหม่แล้วปีใหม่แล้ว
ครั้งไปไหนมาบ้างปีใหม่
ไปไหนมาบ้างปีใหม่นี้อ่าทำบุญครับผมไปเข้าวัดเข้าวาไปสวดมนต์นะครับ
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นก็อ่า เข้าผับครับผมตรงนี้เรียบร้อย
อ๋อค่ะก็ไม่ได้บุญแล้วนะคะพอจะเข้าผับปุ๊บก็ไม่ได้บุญเลย
เราเรียกว่าแบ่งเป็นแบ่งแยกก่อน ตอนแรกเราต้องไปทำบุญกันก่อนสวดมนต์สวดมนต์กันก่อนหลังจากนั้นเนี่ยพอข้ามปีปุ๊บอ่ะ
อ๋อ ทำบุญนี่คืออะไรเลี้ยงอาหารเด็ก
เราไม่ใช่ครับไปไหว้พระไปไหว้พระเอ่อเลี้ยงอาหารเด็กนี่คือหลังจากทำบุญแล้ว
ไหว้พระอ๋อ
แล้วเราค่อยไปเลี้ยงครับผมตรงนี้เรียบร้อยนะฮะมาดูข่าวของเราในวันนี้ดีกว่า
อ๋อไม่เลี้ยงต่อ อ่ะ ข่าวนี้มันจะบอกว่าพอหลังปีใหม่มาปุ๊บนี่ข่าวแบบว่าแซ่บมากเลยนะ
เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปข่าวบอลลี่ไปไหน ยังไม่ได้ถามเลย
ฮะเรานึกว่าข้ามกันไปตรงนั้นแล้ว
ยังยังยังบอลลี่ไปไหนบอลลี่ไปไหน
ไปไหนมากลับบ้านไปหาคุณพ่อคุณแม่ไปดูแลคุณแม่
กลับบ้าน
ใช่
บอลลี่กลับบ้าน
กลับบ้านอยู่ต่างจังหวัด
ไปหาลูกที่อยู่ที่บ้าน
ต่างบ้านไปหาคุณแม่ไม่มีลูก
อ๋อไม่มีลูกนะฮะไปหาคุณแม่
มี มีลูกเหมือนกันแต่ว่าอาจจะ
มีกี่ลูก
สองยังมีอยู่สองนะคะเหมือนเดิมนะคะอ่ะมาที่ข่าวของเราดีกว่าค่ะไปคนนี้เลยขวัญใจบอลลี่อยู่ในดวงใจตลอดเวลา
มี ไหน อ่า ใครครับใคร
อดันดาอัลบาริฮัม
โอ้โห โอ้โห ลิ้นนี่อยากจะเอานิ้วไปปาดเหลือเกินนะฮะ
ข่าวนี้เลยนะฮะเขาบอกว่าคุณอดันดากับคุณโดนัท
ครับ อ่าฮะ
ครั้งหนึ่งเขาเคยแบบว่า
เหมือนเหมือนกับแบบ
featuring กันก็เคย featuring กันอยู่
หมายหมายถึงว่า <laughs> ก็คุยกันพักนึงแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยต่างคนต่างยุ่งแล้วก็แยกย้ายกันไปทำงาน
ก็ไปซื้อรองเท้าสวม Converse กัน
เอ
เออเสร็จปุ๊บอ้าว
อนะฮะ
Converse พังกลับมาใหม่
เอากลับมาซื้อคู่ใหม่เออก็ดีก็ดีนะฮะตอนนี้
เออ ใช่ เออก็เดี๋ยวมาดูกันว่าอะไรยังไงกันนะจ๊ะ
ครับผม
แล้วก็นี่เลย สีผมทำมาเหมือนกันเลย
ไหนโอ้โหนี่นี่ข่าวเขาบอกว่าเป็นบอลลี่แล้วไงออฟปองศักดิ์รับของขึ้นโดนด่าใน ไอจีครับผม
เป็นยังไงเป็นเป็นยังไงเป็นตุ๊ดเหรอ
เป็นตุ๊ดกับ <laughs> เป็นเกย์เป็นเกย์ครับผมพี่พี่
มันพูดนะคะ
พี่ออฟปองศักดิ์ว่าเป็นแล้วไงอ่ะเออไปเป็นข้างบ้านหรือไง
เออ
เออนะ
ไปเป็นบนหัว
เออ
ก็ไปเท้าหรือไงเออ
นั่นน่ะดิเออมา
หรืออีกคนนึงเขาบอกว่าเมาส์กันมันเลยกับอดีตบอยแบนด์เนี่ยแอบกินกับนักร้องล่าฝัน
ครับ เฮ้ยทำไมเขาต้องแอบอ่ะ
ก็อาจจะแบบว่าเอ้ยกินมันเปิดเผยไม่ได้
เพราะว่าไม่ เพราะว่าไม่ได้บอกใครแต่ปกติเวลาเราจะไปกินกันหรือว่าเราเราต้องบอกด้วยเหรอเฮ้ยไปกินกันแล้วนะตามมาดูอย่างเงี้ย
เออว่ะ
เออ เออมานะเดี๋ยวมาดูกัน
<laughs> ชวนปะชวนปะสมมติไปกินกันชวนปะ
เฮ้ยมันก็ต้องมันก็ต้องไม่บอกใครอยู่แล้วดิ
ใช่ไหม
แล้วเขาก็จะใช้ศัพท์คำว่าแอบ
เออ เออว่ะ
ไปเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวเรามาดู
เออว่ะ
อีกที
อ่ะแล้วก็เรื่องราวของป่าเทพด้วยซึ่งตอนนี้เนี่ยห่างหายไป
นี่ ใช่นะครับต้องบอกว่าประเทศเนี่ย
คือป่าเทพอ่ะ
เออ
ทำไม
ครับผมประเทศนี้ก็เรียกว่าเป็นตลกในตำนานอีกหนึ่งท่านนะครับที่ประกอบธุรกิจแบบหลากหลายเยอะแยะมากมาย
จริง ป่าเทพชอบทำท่ายังไงนะที่เอาหัวเหมือนใส่วิกอะ
อ่ะอ่ะเขาเขา
ไหนทำซิทำซิทำได้ไหม
เขาทำไม่ได้นะไม่ได้เขาพยักหัวได้
เออพยักหัว
พยักหัวอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วแล้วหัวตรงเนี้ยเคลื่อนได้เออ
เออไหนพยักหัวสิ
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อเหรอ
เนี่ยเขาพยักเงี้ยแล้วแล้วหัวเขาจะอย่างเงี้ย บอลลี่ทำได้ไหม
อ๋อ ทำได้แต่ไม่ใช่หัวนี้
บอลลี่เปิดนะเปิดนี่ไม่ได้เลย
ทำได้แต่ไม่ใช่หัวนี้
ครับผมเพราะว่าเปิดไปปุ๊บนี่
<laughs> ไม่
<laughs> หน้าร้อนสตูร้อนเลยเลยทีเดียว
อ่ะมากันที่คุณจอนนี่บ้างนะคะก็คือสูญเสียคุณพ่อไปเดี๋ยวเรามาตามข่าวกันว่าเป็นยังไงกันนะคะแล้วก็รวมไปถึงข่าวของ
ครับผม ครับผมก็ นี่เลยเมจิ
ดาราเปลี่ยนชื่ออีกแล้ว
เมจิอีกแล้ว
บิ๊กเปลี่ยนชื่อครั้งที่เท่าไหร่เราไม่รู้
โอ้โหต้องบอกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าเปลี่ยนมาครั้งนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าโอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมวเปลี่ยนทีนี่โลกรู้
เอาสิ
คือเปลี่ยนมาปุ๊บเนี่ย
เออ
ทุกคนรู้จักหมดเลยจากปกติเนี่ยอาจจะแบบมีชื่อเสียงอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าบางที่บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักแต่ตอนเนี้ย
ใช่ เออ คุณเมจิไหนคุณเมจิพิมพ์อักษิพร
ทั่วประเทศครับผม ใช่
ชื่อเดิมนะชื่อเดิมพิมพ์อักษิพรเดี๋ยวชื่อใหม่เดี๋ยวเรามาบอกกันว่าชื่ออะไร
ใช่ ใช่แต่แต่แต่ยังมีดาราอีกหนึ่งท่านที่เปลี่ยนนะ
ใช่
พี่อิมอาชิตะเปลี่ยนเป็นคุณหนูอิมอิมก้าวมหัศจรรย์ อันนี้คือคือเปลี่ยนแล้วก็แบบเฮ้ย
ฉันเปลี่ยนได้ไหมสมมติว่าฉันจะเปลี่ยนอ่ะฉันเปลี่ยนเป็นอะไรดีอ่ะ
เปลี่ยนเป็น นะ เปลี่ยนเป็นอ่าบอลลี่
สุขีสุขรังสุขรู
สุคารูด้วยของมือ
เออ
<laughs> แบบไม่ได้
เธอว่าฉันจะดังไหมถ้าฉันเปลี่ยนอ่ะ
ถ้าเปลี่ยนก่อนจะดังนี้จะโดนด่าก่อนนะก่อนที่จะดัง
แล้วก็นี่คุณฮาวเวิร์ดหวังไม่เปลี่ยนชื่อ
ครับผม ฮาวเวิร์ดหวังหวังอีกแล้วเหรอ
เออ แล้วก็ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนคนด้วย
ครับผมไม่เปลี่ยนคนยัง
ยังคนเดิมปักใจรักอยู่
ก็คือหมายถึงว่าแบบเขามีของอ่ะ
อะไรอ่ะเขามีอะไรอ่ะ
คือคือคือผู้หญิงเขามีของ
เขามีอะไรอ่ะ
คือเขาแบบอาจจะจิตใจดีเออ
อ๋อ
แต่เห็นปุ๊บนี่อุอุตะ
ครบอาหารหลักห้าหมู่
บะ
ใช่ไหม
โออิชิครับผม เห็นแล้วโออิชิ
แล้วก็รวมไปถึงด้วยนะคุณตั้มวิทยาเนี่ยบอกว่าเปิดอกเลิกเมียรับปีมันคือเขามี
ครับ อื ม ปกติมีแน่นอกตอนนี้เปิดอกแล้ว
เอออันนี้เปิดไป
เพราะว่าแบบว่าก็แต่งงานกันมานานหลายปีคู่รักคู่นี้ แต่ว่าในเมื่อแบบเราไม่เข้าใจกันนะ
เราไม่เข้าใจกันเราก็ต้องเลิกกัน
เราเข้ากันไม่ได้
เออ
เฮ้ยแต่
ทำไมเข้ากันไม่ได้อ่ะ
ความจริงมันมัน
ใครใหญ่กว่า
เออหมายถึงว่าผู้ชายหรือผู้หญิงความคิดหรือว่าอะไร
เออความคิดใครใหญ่กว่า
อ๋อ ก็น่าจะเป็นแบบอ่ะผู้ชาย
อ๋อ
เข้ากันไม่ได้
ใช่อืม
ฮะ
โอเคข้ามเนาะ
ครับ เดี๋ยวมาดู
แล้วก็ไปถึงดาราเด็กในวัยเด็กก่อนเนี่ยก็เป็นดาราเด็ก
อ่ะ ครับ
แต่ตอนนี้เขาไม่เด็กแล้วนะเขาใหญ่แล้วนะ
เขาจะไม่เด็กแล้ว เขาใหญ่แล้ว
ตัวใหญ่ขึ้น
ยาวด้วย
เออยาวด้วย
ตัวผมผมนี่แขนนี่
ได้ ฝรั่งเขาเป็นฝรั่งเออลูกครึ่งด้วย
ฝรั่งลูกครึ่งเขาเป็นลูกครึ่ง แต่ว่าข่าวที่แบบเขาเรียกว่าอ่าทำให้สาวๆจริงเหรอ
นี่จะบอกว่าตามไอจีน้องอยู่ตามไอจีน้องคนนี้อยู่ จริงแล้วดูวิวัฒนาการเขาตั้งแต่เขาเท่าฝาหอย
อ่า เท่าฝาหอย เดี๋ยวนี้หอยเท่าฝาหน้าครับผมตรงนี้
เออ
เออก็บอกว่าตอนเนี้ยแต่ว่าข่าวที่เป็นที่น่าเสียใจสำหรับสาวๆทั่วประเทศก็คือเขามีสาวจองแล้ว
ทำไม
น้องคนนี้
จริงปะ
จริง รีบเปิดแล้วสิ
สาวนี่คือแบบสาวอย่างฉันปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้อย่าเรียกว่าสาว
สาวแตกปะฉันจะสาวสาวแตกไง
เออสาวแตกอันนี้ อันนี้ผู้หญิงผู้หญิงโอ้ย
อ๋อเหรอ เธอคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญปะ
อันนี้ยังไม่สาวเท่าไหร่นะดูจากกล้ามดูจากทรงผม
ทำไมอ่ะ เราจะดูกล้ามฉันสิ
นี่เป็นหัวโปกอยู่นะ
ไม่หัวโปกอะถ้าปกติหัวโปกอะความเหมือนความหมายหัวโปกคือหมายถึงว่าหัวเกรียนอยู่นั่นคือเรียกว่าหัวโปก
อ๋อ อ๋อหมายถึงว่าวัยวัยมัธยม
อันนี้ไม่อันนี้เป็นก้อยรัชวีนผมสั้น
เหมือน เหมือนก้อยรัชวิน
เออ
ใครบอก จะไปตบปากเลย นี่มันจะโกหก หลอกลวง
นี่เป็นก้อยรัชวินผมสั้นอยู่เห็นป้าเออ
อ๋อ เป็นก้อยรัชวิน
แล้วก็อีกหนึ่งดาราคนหนึ่งที่สูญเสียคุณพ่อไปเหมือนกัน
ครับผม ก็เรียกว่าปีนี้เนี่ย
นะพี่ท็อป
ก้าวขึ้นปีใหม่เป็นปีแห่งการสูญเสียนะครับทั้งพี่จอนนี่พี่ตีนี่พี่ท็อปดารณีนุดิ
ไม่เออใช่พี่ท็อปอีกใกล้ๆกันเลยอ่ะ
ใช่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนึงนะ
อืม แล้วก็ไปถึงคู่หวานกันบ้าง
โอ้คู่นี้ผมอิจฉามากลองจับตาดู
นะคะเป็นคู่หวานนะคะ
ลองลองจับลูกตาดู
ไหนทำไมคะ
ตาร้อนไปหมดแล้วเนี่ย
ตายนะคะ
ส่วนตัวเป็นคนชอบอ่าผู้หญิงนี้มาก
ทำไม
เป็นเป็นแบบหมายถึงว่าติดตามเขามานาน
ก็คือเป็นคู่หวานที่แบบเขาเรียกว่าจะหลายคนจับตามองนะคะก็คืออาต้อยเศรษฐากับอารัญญาคุณอรัญญา
อ่าฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้อันนี้เขาโอ้โหยี่สิบกว่าปีแล้วมั้งนี่เลยอเล็กนะฮะ เรนเดียวเรนเดลเออจะเรนเดียวตลอดครับผม
อ่าอาเล็กเรนเดล เรนเดล นะคะกับคุณเต้ยจรินพร
น้องเต้ยจรินพร จุนเกียรตินี่ชอบเต้ยมาก
พี่เต้ยนี่เป็นรู้สึกเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายหลายๆคนใฝ่ฝันใช่ไหมเหมือนกับแบบว่าเป็นเป็นต้นแบบของ
โอ้โหชอบกันแบบทั่วบ้านทั่วเมือง เน็ตไอดอล
ของสเปคสเปคผู้ผู้ชายใช่ไหม
อ่ะอ่ะใช่เป็นเป็นผู้
คุณชอบสไตล์นี้ไหม
คือยิ้มแล้วแบบโลกสดใส friendly แล้วก็แบบอ่าหัวมีโงเฮงทำอะไรแบบเซอร์เซอร์ห้าวห้าว
เต้ยกับฉันก็เหมือนกันถ้าเปิดผมอ่ะเออ
อ๋อถ้าเปิดผมเออแต่เต้ยเนี่ยออกจากแนวแบบน่ารักน่ารักน่าลูบเหมือนปลาหมอสี
ฉันล่ะ
อันนี้น่าตบครับผม เห็นแล้วเดี๋ยวตุ๊บ เฮียอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
มา
แล้วก็สุดท้ายก็คือข่าวของคุณอ้ำ
ครับผม ครับผม
พัชราภา
นี่สวยมากสวยวันสวยคือทุย
คุณอ้ำอธิชาตินะคุณนัทมีเรียจะจะแต่งแล้วนะ
เออ นี่ใครจะวางแผน
จะ จะแต่งแล้วนะ
จะแต่งแล้วนะคือคือก็แบบ
เป็นไปได้ยังไง
ก็ได้นะ
เป็นไปได้ยังไง
คือเขาคบมานานแล้วนะ
คุณอ้ำอ่ะ
เฮ้ย คุณอ้ำเขาอาจจะเขาอาจจะตอนนี้เขาอาจจะไม่มีแบบนั้นเขาแบบอาจจะแมนแบบเล่นกล้ามอย่างเดียวเพื่อนัดอย่างเดียว
เฮ้ยพี่อ้ำหล่อตัวจริงอ่ะพอเห็นปุ๊บแล้ว
เออเขา อืมแต่แต่แต่
วงแขนกล้ามเป็นมัดมัด
ใช
อุ้ย่น่าจะกัดแขนเล่นเบาๆทำไม
อืมแต่แม่จิ๋มบอกนะ อืมใบก้อนครับผม <laughs> มา
<laughs> อ่ะมาที่ข่าวแรกกันก่อนค่ะ
นะฮะ เดี๋ยวนะฮะตรงนี้นะครับก่อนที่ไปฟังข่าวนะฮะรับชมนะฮะข่าวสารดีๆของเรานะครับใครอยากจะติดตามรายการของเราอย่าลืมนะฮะเข้ามาได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ธนบุรี ดอท ทีวีนั่นเองนะครับ
อ๋อ นึกว่าให้เข้ามาที่สตูนี้เลย
ให้เข้ามาเลยนะครับเข้ามาจากกาญจนาโอ้ย จะไปบอกเขาอย่างนั้นยังไงนะครับแน่นอนนะฮะหรือว่าใครอยากจะส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับมาพูดคุยกับเรานะครับหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับข่าวนะจัดมาเลย สี่แปดตองหนึ่งสองห้า นั่นเอง
ใช่
นะฮะแอปพลิเคชันของเราล่ะ
วันนี้แอปพลิเคชันนี่ก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะบอกเลยว่าวันนี้ดาวน์โหลดฟรี
ครับผม เราโดดได้เลยนะ
ดาวน์โหลด
เออนั่นแหละ
ดาวน์โหลดฟรีนะคะรีบๆดาวน์โหลดเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเก็บตังค์
ครับผม เอ้ยไม่เก็บไม่เก็บเราให้ฟรีเพราะรายการดีๆเราอยากให้คุณดูตรงนี้จัดไป
หรอใช่เพราะว่าดาวน์โหลดมาปุ๊บเนี่ยไม่ใช่ดูได้ได้ดูแค่ทีวีนะ
อ่ะฮะ
ได้ฟังวิทยุด้วยนะ
โอ้โห
วิทยุนี่ฟังกี่คลื่น
สามคืนเลย
คลื่นเดียวไม่พอ
คืนเดียวไม่พอแต่จะให้ดีต้องฟังเพลง
ต้องสามคลื่น
เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า เอฟ เอ็ม เพลงเพราะไม่ใช่เล่นช่วงเที่ยงถึงบ่ายสาม
เออหรือไม่ก็คือเปิดไปที่แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ก่อนแล้วก็เพลงเพลงค่อยเปิดตอนเอ่อสักห้าทุ่มครึ่งค่อยเปิด
ทำไม เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่จัดเที่ยงถึงบ่ายสามเปิดห้าทุ่มครึ่งฟังใครอ่ะ <laughs> สถานีปิดเที่ยงคืนเลยโอ้ย
<laughs> ก็นี่ไงก็ดูเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านี่เปิดลูกทุ่งก่อน
นะฮะ อ่าฮะ
แล้วก็ห้าทุ่มครึ่งเปิดเพลง
โอ้โหแล้วรีแลกอะฟังตอนไหนแปดสิบแปดจุดสองห้า
นะคะแล้วรีแลกก็ตอนแปดสิบแปดจุดสองห้า นี่เปิดตอนเอ่อห้าทุ่ม สี่สิบห้า
โอ้โห ได้ฟังสิบห้าทีเองอะ
เออ
ความจริงเปิดไว้ทั้งวันแหละเอาเอาคอมเอามือถือแล้วก็เอาอ่า Android Android iPhone แล้วก็อ่า
Android
อ่ะงงละคอม
คอมมือถือ
คอม Android สมาร์ทโฟนอ่าสามเครื่อง
สมาร์ทอะไรนะว่า iPad ด้วย
iPad iPad เอาไว้ดู
แท็บเล็ตไหม ถ้าแท็บเล็ตด้วยไหม
ฮะ เอาแท็บเล็ตด้วยจะได้ดูทั้งธนบุรีวาไรตี้ดูทั้งอ่าตัวแม่แหย่บันเทิงด้วยดูพร้อมกันห้าอันเลย
เออเออใช่ ใช่นะคะ
แล้วดูซิว่ามันจะรู้เรื่องไหม
ถูกต้อง
ครับผม จะบอกทำไมวะ
<laughs> อะไรอะมาที่ข่าวของแฟนของน้องบ้าง
ว่า ครับผมอนันดาแอลบิลลิงแฮมครับผม
แฮมรี่ฮาวนะคะกับคุณโดนัท
โอ้เกลียดลิ้นตัวเองเลย
กับคุณโดนัท
ครับผมก็คือถ้าถ้าหมายถึงว่าถ้าไปซื้อเนี่ยแถวพารากอนเนี่ยก็จะต่อคิวเยอะหน่อย
นะคะ
ตอนตอนช่วงแรกเห่อะมาก
ไม่ไม่ไม่นั่นไม่ได้กินโดนัทแล้วล่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่เราไม่ได้โฆษณาด้วย
อ๋อเหรอไม่
แล้วเราก็ไม่ได้โฆษณาด้วยจริง
นี่โดนัท นี่โดนัทมนัสนันเนอะ
ๆนะคะก็คือข่าวที่ว่าคือก่อนหน้าเนี่ยเขาเคยคบกันอยู่อปะตึงตึงกันนะคะแล้วก็หลังจาก
อ่ะฮะ อ่า มันก็แบบตบมือยินดีใส่กันอยู่แต่ว่า
เออหลังจากที่แบบว่าคนพบว่าเอ้ยมันคงไม่ไหวโดนโดนโดนบอกว่าไม่ไหวว่ะ
เฮ้ยไม่หรอกคือเขาต่างคนต่างมีงานเยอะ
โดน โดนนัทบอกว่าไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย เขาแบบ
มากเลยอ่ะ
ใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอหมายถึงว่าแบบอนันดาเนี่ยตัวใหญ่ขนาดนั้นเลยหมายถึงว่าเวลาจะเจอกันเวลาจะไปเจอสื่อ
เออก็เลยบอกว่าเออ ไปพักอู่ก่อนโดนัทบอกไปพักอู่ก่อน
ใช่ ไม่เวลาจะไปเจอสื่อเจอคนอ่ะแบบคือเห็นว่าเจอปุ๊บเนี่ยอนันดาแน่นอน
เออ
คือเขาแบบหลบยากคือใครก็รู้เพราะว่าเขาเป็นพระเอกซุปตา
คือจริงๆแล้วว่าคือถามว่าคุณอนันดาเนี่ยเวลาเขาคบกับใครเนี่ยคือเขาก็แบบโป้งเลยนะว่าคบ
เออเขาไม่มีปิดบังเขาแบบคบก็คบเลย
ใช่ ใช่
นะฮะพอแบบเออไม่ได้คุยก็บอกว่าไม่ได้คุย
แต่เขาหวานกันมากเรารู้สึกว่าแบบเขาแบบเขาหวานหวานนะทั้งสองคนเนี้ย
หวานหวานตอนนั้นอะยังไม่เท่าไหร่นะก็ดูเหมือนอารมณ์แบบเป็นเพื่อนกันกอดคอแบบไปเที่ยวชิลๆกันแต่ว่า
เราอยากรู้จังเลยอะอนันดาแบบด้วยความที่บุคลิกเขาเป็นคนเซ่อๆอย่างเงี้ย
ครับ
เขาจะแบบไหนแบบเวลาเขามีแฟนอะไรเงี้ย
เฮ้ย โอ้ผมว่าแบบแบบหนังจีนเลยอะ
ทำไมอะกำลังภายใน
เออแบบ
ตีลังกาใส่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยแน่นอนเพราะว่าดูจากแบบหนุ่มเซอร์เซอร์
จริงเหรอ ฉันอยากอยู่ในอารมณ์นั้นจังเลยอะ
เออจริงเหรอ คงยากแล้วแหละตอนนี้คงยากแล้วแหละนะแต่คือเขากลับมารอบนี้เนี่ยหวานมากกว่าเดิม
ก็คือเขากลับมารอบนี้อะเขายังไม่ได้ใช้คำว่าเป็นแฟนกัน
อย่าง
ก็คือแบบว่าเออกลับมาคุยกันหลังคือในช่วงปีใหม่เนี่ยเขาแบบว่าไปไปเที่ยวไปอะไรกันมาแต่ว่าเขายังบอกว่ายังไม่ไม่อยากให้เรียกว่าแฟนเพราะว่าอย่างตอนนั้นเนี่ยคือปุ๊บปั๊บเขาก็เรียกแฟนกันเลย
อ่าฮะ อ่าปุ๊บปั๊บรับโชคกันไป
เขาเหมือนกับว่าเร็วไป อะไรอย่างนี้แล้วแบบว่าพอเลิกกันไปปุ๊บเออก็พอกลับมาได้กลับมาคบกันก็คือเหมือนกับมาพูดคุยกันใหม่เอาเหมือนเริ่มใหม่อ่ะ
ใช่ อ่าฮะ ใช่
แล้วแบบว่าก็เหมือนกับว่าตอนนี้เขาค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันดีกว่า
อืมแต่คือคนเราหมายถึงว่าแบบเวลาเราอยู่ห่างกันเนี่ยมันจะทำให้เราได้รู้ว่าเราอะรักคนคนนั้นจริงหรือเปล่าหรือว่าระยะเวลาที่ตอนคุยกันเนี่ยเราได้ทำดีใส่กันหรือว่าแบบมีความทรงจำดีๆกันพอห่างกันปุ๊บ
อืม
เหล่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันยังอยู่ดังนั้นเนี่ยพอกลับมาปุ๊บมันก็เออว่ะใช่แล้วว่ะ
อืม
จัดเลย
กลับมาปุ๊บก็จัดกันก่อนเลยนี่ไงก็พอพูดเขาเขาก็ว่าจัดกันเลยนะคะกับรับทริปที่ว่า
หวาน ครับผม เอ อไปจัดกินข้าวกัน
นี่ไงหัวหินชุมพรกระบี่หาดใหญ่ปีนัง
เขาเรียกว่า on tour
เอ
เออ
อ ก็โอเคอ่ะ
อืมทริปยาว
ใช่
ครับผมทริปใหญ่ด้วยปะ
แล้วก็นี่บอกว่าตอนแรกตอนแรกกะว่าไม่ให้ประเทศไทยดีกว่ากะว่าจะไปนู้นญี่ปุ่นยุโรปอะไรประมาณนู้น้
ฮะ โอ ญี่ปุ่นนี้ก็ต้องไปกันเอง
ใช่
คือคือไม่ต้องไปไกลก็ได้อยู่เมืองไทยก็เหมือนกัน
ทำไมอ่ะ
ครับผมก็เหมือนกันเหมือนเหมือนอารมณ์แบบไปไปเสม็ดอ่ะ
เหมือนญี่ปุ่นเหรอเหมือนญี่ปุ่นเหมือนญี่ปุ่น
เหมือนอารมณ์ไปเสม็ดอ่ะทำไมต้องต้องเป็นคอนเซปต์
ทำไมอ่ะ เออทำไมไปเสม็ดต้องเสร็จทุกราย
เออ ไปไปเสม็ดตกเบ็ดทุกลายอ่ะ
เสร็จสิ
อ๋อเหรอ
ไม่ตกเบ็ด
อ๋อไปเสม็ดเสร็จทุกลายไม่ต้องไปถึงเสม็ดครับผม
อืม
ที่เนี่ย
ฉันอยู่ตรงนี้ฉันก็เสร็จแล้วเนี่ย
เฮ้ยเสร็จ
ไม่หมายถึงว่าถ่ายเดี๋ยวถ่ายแล้วถ่ายก็ถ่ายเสร็จแล้วเออ
อ๋อโอเคมาข่าว ข่าวต่อไป
ข่าวคุณนี้บ้างคุณแม่
นี่เป็นคุณแม่
คุณแม่อีกคนนึง
เป็นไอดอลเลย
<laughs> เดี๋ยวนี้ก็คือใครใครใครเรียกเอาคุณแม่เรียกเจเรียกเจอกันเขาไม่โกรธแล้วไม่ว่าแล้วนะเดี๋ยวนี้เพราะว่าใครว่าอะไรก็ว่า
เขาไม่โกรธแล้วเพราะเขาเปิดตัวแล้ว ใช่ไหมเป็นไอดอลของมอลลี่เลยใช่ไหม
ไอดอล
ไอดอลไอดอลนะฮะดูสีผมก็เหมือนกัน
นะฮะ ใช่คุณอ๊อฟปองศักดิ์นั่นเองนะตอนนี้ก็คือว่าเขาจริงๆแล้วติดตาม
ครับผม
ไอ จี คุณออฟด้วยแล้วก็ติดตาม Facebook ของคุณออฟอยู่ซึ่งเขาเนี่ยก็ก็มีกับว่าเขาเรียกว่ามีโพสต์ความคิดเห็นแสดงความความรู้สึกส่วนตัวออกมาค่อนข้างเยอะช่วงนี้นะฮะ
อ่าฮะ อ่าฮะแต่พี่พี่ออฟปองศักดิ์เขาจะบอกว่านอกจากแบบร้องเพลงดีแล้วเนี่ยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยที่เปิดตัวมานะครับตอนนี้เนี่ยสังคมก็ยอมรับแล้วแต่ว่ายังมีบางกลุ่ม
เออ คือจะบอกว่าเขาเป็น entertainer คนเก่งมากอ่ะ
ดูคอนเสิร์ตดูแต่ละที่ที่เขาไปเล่นเนี่ยมันมากโดยเฉพาะขอใจแลกเบอร์โทรกับคันหูเนี่ย
อืม ใช่
โอ้โหเต้นยับ
คือเต้นเต้น
ใส่แหลก
เอามาเต้นซะเกิดว่าลืมไปเลยหญิงลีเต้นยังไงวะ
อีลี่เปิดมาเอาเพลงไปเลยยกให้นะฮะสุดยอดแต่ว่า
ใช่แล้วดังดังข้ามปีมาได้บอกอปองศักดิ์
เพราะเอาปอศักดิ์ร้องทุกงานครับผมแต่ต้องบอกว่ายังมีกลุ่มกลุ่มคนกลุ่มแบบบางกลุ่มเนี่ยที่ยังไม่ชอบแล้วก็ยังแบบเออแอนตี้
ไม่ใช่ อ๋อ แอนตี้ไงแล้วก็ไปว่าเขาใน Facebook เห็นนี่คือเห็นมากับตาเพราะว่าเราก็ตามเขาแล้วเราก็แบบว่าเห็นไปว่าเขาใน
เออ อ๋อฮะ
Facebook คือคุณคุณออฟเขาจะโพสต์ข้อความขึ้นมาแล้วไปว่าใน Facebook ปุ๊บนางขึ้นเลยจ้ะโพสต์อันใหม่เลยจ้ะ
ขึ้นเลยหมายถึงว่าว่าทำไมอ่ะ
เออ ใช่ ก็คือนี่ไงอ่ะมัน
เออพี่ออฟว่าไงบ้าง
มีข้อความหนึ่งที่บอกว่าถึงจะเป็นเกย์ก็ไม่ได้ทำให้คุณค่าของความเป็นคนลดน้อยลง
โอ้โหนี่พี่ออฟโพสต์
ไม่ฉันพูดเอง
อ่ะ
ไม่เขาพูดด้วยแต่ว่าอารมณ์ฉันใส่เองนะแต่ว่าเขาเข้าใจก็คือเคยเป็นเหมือนกันแต่ก่อนโดนเด็กด่า
เอ อนี่ อ๋อ
เมื่อวานวันเด็กเมื่อวานก็เอ้ยไม่ใช่เออวันมันเนี่ยวันเนี้ยวันเด็กที่ผ่านมาเมื่อวันเด็กที่ผ่านมาเนี่ยก็คือโดน
อ่ะฮะ อ่าฮะ
เหมือนกันเด็ก
โดนว่า
เด็กคือบางทีก็ไม่ใช่ว่าวันเด็กแล้วเด็กทุกคนจะมาด่าฉันว่าตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอีตุ๊ดอีตุ๊ดอีตุ๊ดไม่ใช่นะ
เด็ก อ๋อเด็กเอาไม้มาเขี่ย
เออ เป็นวันเด็กตบเด็กนะจ๊ะ
เฮ้ยอย่าไปทำร้ายเด็กเด็กเป็นเยาวชนของชาติเด็กอะก็คือยังไม่รู้เรื่องบางทีเราต้องอธิบายแต่เด็กอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
พี่ไม่ใช่เป็นตุ๊ดนะคะพี่เป็น
พี่เป็นสตรี advance
เออเออหนูต้องเข้าใจนะลูกเออ
เป็นผู้ชายที่ยังไม่ได้ jailbreak เอออะไรอย่างนี้ก็ต้องอธิบายกันไป
ไม่อะ พี่เป็นผู้หญิงที่หนูยังไม่เข้าใจเดี๋ยวโตขึ้นหนูจะเข้าใจ
บางทีเนี่ยหนูเนี่ย
หนูอาจจะต้องลองก่อน
อาจจะ <laughs> อาจจะค้นพบตัวเองได้เร็วเด็กสมัยเนี้ยค้นพบตัวเองเร็วปหนึ่งปสองปสามเนี่ย
โอ้ โอ้โอ้เป็นกันเยอะเดี๋ยวนี้มันเป็นแฟชั่นหรือเปล่า
มันไม่ได้เป็นแฟชั่นหรอก
เหมือนคล้ายๆโรคติดต่อ
เฮ้ยไม่เออไม่แน่นะบางทีบางทีครอบครัวเนี่ยมี
เป็นแฟชั่นฉันบอกว่า
มีพี่ พี่ผู้หญิงอ่ะเป็นพี่ผู้หญิงหมดเลยสองสามคนเราอ่ะเป็นผู้ชายคนเดียวที่อยู่ในครอบครัวอันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันอาจจะแบบมีผลกระทบว่าเล่นตุ๊กตากับพี่ตั้งแต่เด็ก
อืม อ๋อแต่นี่ก็คือครอบครัวมีผู้ชายหมดเลยแล้วเราเป็นเราก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งแต่เราเห็นความรู้สึกว่าเฮ้ย
มันเยอะแล้วผู้ชายที่บ้าน
หล่อจังเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยพี่เราหล่อจังเลยอ่ะอุ้ยคนข้างบ้านหล่อจังเลยอ่ะอะไรอย่างนี้
โหแล้วกุ้มใจ ว่าข้ามมาที่ข่าวต่อไปดีกว่า
มาที่ข่าวนี้กันดีกว่านะคะไม่ใช่นี่จะเป็นคุณแม่คุณแม่ตบปากแล้ว
อ่าฮะ ทำไมอ่ะ
บอกไม่ข่าวนี้ดีกว่าไม่ได้ข่าวทุกข่าวดี
อ๋อข่าวรู้ข่าวดีเอางั้นตบแทน
เออ ไม่ไม่ต้องถ้าแกตบแต่อย่าให้ใช้มือ
อ๋อโอเค ใช้อะไร
แกต้องใช้อย่างอื่น
เออ
จะทำอะไร
ไม่กางเกงมันหลุดโอ้เดี๋ยวก็ดึงแขนเสื้ออยู่เนี่ยมานะ
จริงเหรอฉันก็อ้าปากรอ
โอ้ย
อ่ะมาที่ดีกว่าเห็นไหมแกติด
ข่าวนี้อะไร เนี่ย
มาที่ข่าวนี้กันบ้างนะคะข่าวเมาส์กันมันเลยกับอดีตบอยแบนด์แอบกินกับนักล่าฝัน
ครับผม อันนี้อักษรย่อนะเราไม่ค่อยอยากพูดเรื่องอักษรย่อนะ
ไม่ย่อไม่ใช่ย่อมันเป็นเหมือนว่า
อันนี้มาเต็มเลยเหรอ
คือก็บอกว่าเนี่ยหลังจากที่สังคมเปิดกว้างขึ้นดูว่าเพศที่สามก็เริ่มจะเปิดตัวมากขึ้นนะคะ
อ๋ออันนี้คือหมายถึงว่าข่าว อ่าชอลักชออีกแล้วเหรอ
ถูก
นึกว่าแบบ
อดีตบอยแบนด์ใครบ้างวะ
นึกได้คนเดียวเลยหลักๆพุ่งปีดมาเลยตอนนี้
ใคร ดี ทูบี
ไม่ <laughs> ทุย <laughs> เขาเป็นแล้วล่ะ
ก็บอยแบนด์ไง
บอยแบนด์มีตั้งหลายวง
ใครอะ
อ่าเมื่อก่อนในตำนาน
วงอะไรวะ
อดีตบอยแบนด์ เออนี่ตอนนี้เขาเป็นดีเจ
จริงเหรอเขาเป็นดีเจด้วยเหรอ
เออ เออ
อ้าจริงเหรอ
ไม่ไม่อันนี้อันนี้อันนี้ไม่รู้แต่ว่าอ่าคำแรกที่พูดมาปื๊ดคือเขาใช้ศัพท์นี้มาตลอด
แล้วกับนักล่าฝันล่ะ
กับทางล่าฝันคือหมายถึงว่าตอนนี้เขาเป็นทั้งพิธีกรรายการ
นักล่าฝันเนี้เรารู้กันอยู่แล้วแล้วว่าเป็นอะไร
หลากหลายคนหลากหลายคน
ละนักล่าฝันก็ตอนนี้เขามีเป็นสิบรุ่นแล้วนะตอนนี้
แต่คำคำที่ใช้ว่าอดีตบอยแบนด์เนี่ยมีไม่กี่คนนะ คืออดีตบอยแบนด์แล้วกลับมาเป็นแบบนี้
อ่ะ ดี ทู บี บี มิก
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อดีตบอยแบนด์ที่เคยเป็นผู้ชายแล้วกลับมาเป็น
จริงเหรอ
แล้วกลับมาเป็นแบบแบบ อ่ะ
อ๋อเป็นอดีตบอยแบนด์ฝั่งอโศกด้วยอ้าว
ใช่ไหม
ฉันรู้แล้วล่ะ
ใช่ไหม จัดไปบอกแล้วไม่มีพลาดนะผมตรงนี้นะฮะแต่ว่าหมายถึงว่า
จริงป่ะเรานักล่าฝันล่ะ อ๋อฉันเห็นแล้วมันมีข่าวอยู่
ใคร
เดี๋ยวนะฉันยังฉันไม่แน่ใจ
เออเขาบอกว่าไงเขาบอกว่าไงเขาบอกว่าไง
แต่ว่าเขาเคยมีข่าวอยู่ ก็เขาบอกว่าเนี่ยนะคะก็คือหลังจากที่ว่าเอ่อคู่ของอดีตนักร้องบอยแบนด์ฝั่งอโศก
เออเหอะ
กับนักร้องล่าฝัน
เอ
เป็นสาวเหมือนกันเหรอ
อ ใช่
สังเกตว่าระยะหลังนี้ดูสนิทสนิทกันนะคะ
หมายถึงว่าตอนนี้เขาก็แบบไปไปเจอกันตามรายการนู่นเนี่ย
เอาปองศักดิ์ไง
เฮ้ยเอาบอสัก
ก็นักล่าฝัน เขาเป็นนักล่าฝันนะ
แต่แต่ไม่ได้แล้วตอนนี้เขาเขาเขาอยู่ฝั่งนี้แล้วเขาอยู่ฝั่งอโศกแล้วเขาตึกใหญ่
อ๋อเนี่ย
เออ ก็คือหมายถึงว่าประกวดรุ่นแรกเนี่ยของ เอ เอฟ เนี่ยคือผู้ประกวดทุกคนเนี่ยได้เซ็นสัญญากับแกรมมี่
ใช่รุ่นแรกๆรุ่นประมาณรุ่นหนึ่งป่ะรุ่นหนึ่งรุ่นสอง
หนึ่ง อ่ารุ่นสองเริ่มมีมี True Fantasia ของของค่ายของตัวเองละเอออะไรอย่างเงี้ย
เออ นะคะก็นี่ไงแล้วก็บอกว่าเนี่ยไปล่าสุดไปกระชับสัมพันธ์กันแนบแน่นกันถึงเมืองหนาว
แต่คือ โอ้แต่เยอะนะเยอะเยอะนะเยอะนะ
บะเมืองหนาวบ้านเรานะเมืองหนาวบ้านเรา
เอออ๋ออ๋อไม่ใช่แบบอันนั้นไม่ใช่บอยแบนด์อันนั้นแบรนด์อันนั้นแบรนด์วง คือคือ
ไม่เขาเป็นบอยแบนด์แต่ว่าคนที่เป็น่
ใช
นี่
ไม่
ละล่าฝันเนี่ย
แต่นักไล่ฝันก็มีเยอะคือมันกว้างแต่อันคำที่ใช้คำว่าอดีตบอยแบนด์เนี่ย คนเดียวเลยผุดขึ้นมา
ใช่ไหม
ใช่
ฉันก็คิดแล้วแหละ
คุณแม่เหมือนกัน
เออฉันก็คิดเหมือนกันแล้วล่ะ
ใช่นะฮะตรงนี้
ไอดอลฉันเหมือนกัน
จัดไปนะฮะก็หมายถึงว่าคือมันก็ไม่ผิดหรอกเดี๋ยวนี้สังคมก็เปิดกว้างเนาะยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดเขาออกมาเปิดตัวกันใครก็รับได้เดี๋ยวนี้ดีเจอ๋องก็ออกมา
เออแฟนเขาว่าหน้าตาเหมือนกันเลยเนาะ
พี่เบนชลาทิศ
เออหน้าเหมือนกันเลยเนาะ
เหมือนกันเลย
ทำไมเขาชอบมีแฟนหน้าตาคล้ายๆกัน
เออมันเป็นเขาเป็นพรหมลิขิตหรือเปล่า
ขีด
อ๋อ
ผมได้ขีดเถอะ
มันลิขิต
อย่ามาขวิดกันตรงนี้นี่ค่ะคือจริงๆฉันเนี่ยจะจะจะหน้าแฟนคู่ฉันหน้าตาเหมือนฉันมีใครปะ
คงลำบากอะเหมือนใครหน้าตาเหมือนเฟอร์บี้อย่างเงี้ย
ใครอ่ะ <laughs> เฟอร์บี้อะไรล่ะเฟอร์บี้นี่มันเป็นสัตว์ในตระกูลอะไรอ่ะ
การ์ตูนอ่าเป็นเหมือนกระรอกผสมลิงผสมอ่าโอ้หลายแคนการูน <laughs> โอ้โหเยอะแยะมากมาย
จริงเหรอ มีคนว่าฉันหน้าเหมือนดีเจนุ้ย
เจหนุ่ย
เออบุคลิกฉันเหมือนดีเจนุ้ย
เออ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 ได้อยู่ได้แต่หูแต่หูใหญ่ไปหน่อย
อ่ะฉันต้องเป็นก็จะต้องฉันต้องไป featuring กับดีเจนุ้ยเหรอ
featuring หมายถึงว่าทำงานหรือว่า หรือว่าเจอกันปะกัน
ไปทำงานร่วมกันจริงๆอยากทำงานร่วมกันกับดีเจนุ้ยทำไม
เห็นอย่างนี้นะ เขาเขาเขาเท้าหน้านะ
อะไรคือเท้าหน้า
เขานำนะ
ทำไมอ่ะ
เขานำนะ
ทำไมอ่ะ
เขาไม่ได้ตามนะ
ตามอะไร
เออโอ้โหหลังไมค์หลังไมค์มีอะไรอื่นแน่นอนเดี๋ยวค่อยมาเมาส์มอยกัน
อะไรวะ ฉันอยากรู้จังเลยคุณผู้ชมอ่ะส่ง เอส เอ็ม เอส มาหน่อยว่า ถ้าคุณผู้ชมรู้หรือคุณผู้ชมอยากรู้หรือเปล่า
คือคือเราสองคนอ่ะเป็นตัวน้อยๆแต่ถ้าแม่จิ๋มอยู่เนี่ยรับรองเปิดช่องมาแบบนี้แม่ใส่เต็มแต่บางทีเราก็เราก็เป็นชั้นผู้น้อยเราก็ไม่กล้าเราก็ได้แต่เย็บเย็บข่าวเอามันๆแย่กัน
เออนะฮะ เอออ่ะทายมาหน่อยละกันคุณคุณผู้ชมทายมาละกันว่า
เออ
อดีตบอยแบนด์หรือนักล่าฝันเนี่ยคนใดคนหนึ่งก็ได้
เออ เออ
สี่แปดตองหนึ่งสองห้า
จัดไป
ว่าเป็นใครแล้วก็เอส
แน่นอน
เอ็ม เอส มา
เอ
นะฮะ
อครับผมนะฮะเดี๋ยวเบรกหน้านะครับยังมีอีกหลากหลายข่าวเลยนะฮะ
โอ้นี่มีเยอะเลยอะเรื่องของประเทศอีก
เพียบ จัดไปนะฮะเดี๋ยวมาเมาท์มอยกัน
คุณจอนนี่ป้าท็อป
ก็เรียกได้ว่าแหย่บ้างไม่แหย่บ้างแล้วแต่แต่แหย่ไปแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยก็เสียวเสียวสันหลังครับผม
เออ ใช่ แย่ให้พอเสียว
แหย่พอเสียวพอเออโอเคนะครับเดี๋ยวไปเบรกกันสักครู่เดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้านะครับกลับมาอยู่กันต่อกับเราสองคนกับรายการตัวแม่
นะคะ แย่บันเทิงค่ะ
เอ้ ย
โฉมใหม่ของเว็บไซต์คนธนบุรี ดับเบิลยู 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 ดอท มิวสิกรีแลกซ์ ดอท เอฟ เอ็ม ดับเบิลยู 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 ดอท ลูกทุ่งกรุงทน ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท เพลย์ เก้าแปดเจ็ดห้า ดอท เอฟ เอ็ม ดับเบิลยู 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 ดอท ธนบุรี ดอท ที วี รับชมรับฟังพร้อมกันได้ในโลกออนไลน์
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วน และคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไป หรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรง ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิต ปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่หนึ่งคลื่น แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่สอง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า Play เอฟ เอ็ม จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอนคิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยให้คุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax
รู้สึกอุ่นใจว่ามีอะไร อะไรที่แสนพิเศษ
โหลดเลย